จำแทบไม่ได้น้องโปรด ลูกชายเป้ยปานวาดโตเป็นหนุ่มแล้วหล่อมาก เรียกว่าตะลึงกันทั้งโซเชียลเลยทีเดียวค่ะสำหรับน้องโปรด ลูกชายคนโตของนักแสดงสาวเป้ยปานวาดกับอดีตสามีหนุ่มป๊อปนิธิ ที่ไม่เห็นหน้าแค่แป๊บเดียวก็โตเป็นหนุ่มวัย 13 ปีแล้ว ล่าสุดเป้ยปานวาดนั้นก็ได้เผยภาพน้องโปรดโชว์ตีกลองในงานโรงเรียน ด้วยความมุ่งมั่นและตั้งใจอย่างเต็มที่ โดยแม่เป้ยนั้นได้เขียนแคปชั่นว่า "So proud of you รู้ว่าเหนื่อยและต้องพยายาม สุดท้ายโปรดก็ทำได้และทำได้ดีมากๆเลย เติบโตไปเรื่อยๆเลยนะครับ I'm always on your side" ซึ่งนอกจากหลายคนนั้นจะโฟกัสไปที่ฝีมือเก่งของน้องโปรดแล้ว แฟนๆนั้นต่างก็พูดเป็นเสียงเดียวกันเลยค่ะว่าเผลอแป๊บเดียวเนี่ยน้องโปรดก็โตเป็นหนุ่มมากความสามารถ ที่สำคัญยังฉายแววความหล่อออกมาได้แบบเจิดจ้าสุดๆไปเลยล่ะค่ะ และเพื่อที่จะไม่พลาดคลิปใหม่ๆอย่าลืมกดติดตามค่ะ